โอเคนะครับ ก็สวัสดีน้องทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการเฉลยโจทย์ความน่าจะเป็นจาก PAT หนึ่งปีล่าสุดบ้างนะครับ ต้องบอกว่าคือบทบางบทเนี่ยหลายๆบทนี่พี่จะบอกว่าคณิตมปลายไม่ไม่ได้ยากอะไรมาก แต่ว่าบทความน่าเป็นเนี่ยพี่ต้องบอกแบบไม่โกหกเลยว่าค่อนข้างยากเหมือนกันโอเคไหมคือบทที่ถ้าน้องฝึกมาน้อยเนี่ยน้องอาจจะทำไม่ได้เลยสักข้อเดียวก็ได้นะครับเพราะถ้าอยากอยากเก็บจากบทนี้ให้ได้เนี่ยต้องฝึกให้เยอะ แต่โชคดีที่ว่าคือ PAT หนึ่งกับสามัญยุคนี้มันง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะแหละความน่าเป็นก็ง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะแบบข้อนี้ก็คือเรียกว่าไม่ค่อยมีการแบบโจทย์ที่น้องต้องแบบพิสดารหรือว่าคิดหลายซับซ้อนอะไรขนาดนั้น คือมันเป็นค่อนข้างเริ่มเป็นแบบเป็นแก่นสำคัญจริงๆ ถามว่าน่าเก็บไหมก็ต้องบอกว่าถ้าน้องเก็บบทอื่นที่มันที่มันง่ายกว่านี้แล้วเนี่ยบทนี้ก็น่าเก็บเหมือนกัน แต่ถ้าบทพวกแคลคูลัสสถิติ เอ็กโปล็อกจำนวนจริงพวกนี้ถ้าน้องยังไม่เก็บไปเอาพวกนั้นก่อนแล้วอันนี้ค่อยมาเก็บทีหลังนะครับโอเคนะเดี๋ยวพี่มาเฉลยโจทย์ข้อนี้ให้ดูว่ามันเป็นยังไงกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันเขาบอกว่าบริษัทแห่งหนึ่งใช่ไหมมีพนักงานยี่สิบคนโอเคจัดไปยี่สิบคน เป็นผู้ชายสิบคนโอเคผู้บริหารบริหารผู้ชายสามคนฝ่ายผลิตมีแปดคนแปดคนนี้คืออ่ะเดี๋ยวน้องโน้ตนิดนึงว่าอันนี้ผู้ผู้บริหารคือชายใช่ป่ะฝ่ายผลิตเนี่ยมีแปดคนอันนี้คือชายบวกหญิงก็คือมีทั้งชายหญิงรวมกันแปดคนแล้วก็ฝ่ายขายถือว่าฝ่ายเซลล์ก็คือเอ่อเจ็ดคนก็ชายบวกหญิงเหมือนกันนะครับชายบวกหญิงก็คือรวมกันได้เจ็ดคนแล้วก็อะไรวะเขาบอกว่าฝ่ายผลิตใช่ไหมฝ่ายผลิตแล้วก็ฝ่ายขายมีจำนวนผู้หญิงเท่ากันผู้หญิงนะไม่ได้ผู้ชายนะจำนวนผู้หญิงเท่ากันถ้าสุ่มมาสี่คนหาความน่าจะเป็นนะครับมาละความน่าจะเป็นที่จะมีฝ่ายฝ่ายอะไรวะฝ่ายผลิตผู้ชายสามคนแล้วก็ฝ่ายขายผู้หญิงหนึ่งคนเป็นเท่าไหร่หาความน่าเป็นให้หน่อยอ่ะคือโจทย์อย่างเงี้ยให้น้องถ้าน้องเจอโจทย์อย่างนี้ในอนาคตทีหลังนะให้น้องตั้งสติแล้วบอกตัวเองว่าอย่างเงี้ยง่ายมากต้องบอกอย่างงี้ง่ายมากเลยนะเพราะอะไรเพราะยิ่งข้อมูลเยอะๆเนี่ยมันทำให้เราแบบค่อยๆแบบเหมือนเล่นเกมต่อจิ๊กซอว์ได้ค่อยๆสืบไปเอ้ยอันนี้มีกี่คนนู่นนี่นี่นั่นเดี๋ยวน้องลองมาดูว่าง่ายยังไงนะครับมาดูกันคือเวลาเจออย่างเงี้ยแบบเออมีเพศชายเพศหญิงแล้วก็เพศชายจะมีแบบใส่แว่นไม่ใส่แว่นหรืออะไรที่มันแบบมีการแตกกรุ๊ปนู่นนี่นี่นั่นเงี้ยให้น้องทำอย่างงี้ก็คือว่าอันนี้พนักงานทั้งหมดยี่สิบคนถูกป่ะเอาคือพนักงานทั้งหมดนะยี่สิบคนก็แบ่งเป็นเท่าไหร่แบ่งเป็นชายสิบคนนะครับแบ่งเป็นนะครับเอ่อเรียกว่าแบ่งเป็นของทีมทีมของผู้ชายนะครับสิบคนสิบคนแล้วก็พอพอเขาบอกว่าทีมชายสิบคนน้องต้องรู้เองว่าหญิงกี่คนหญิงก็ต้องสิบคนใช่ไหมเพราะมันมีเอ่อเรียกว่าทั้งหมดมันมียี่สิบคนใช่ไหมอันนี้ถ้าใครงงว่ามาจากไหนก็มาจากยี่สิบลบสิบเท่ากับสิบคนอันนี้ก็คือ all นะครับทั้งหมดลบชายเท่ากับของผู้หญิงที่เหลือนะจำนวนผู้หญิงที่เหลืออ่ะมาดูกันเขาบอกแต่ละฝ่ายเนี่ยจะมีสามฝ่ายคือฝ่ายบริหารฝ่ายผลิตและฝ่ายขายบริหารนะครับแล้วก็ผลิตนะฝ่ายผลิตนะครับแล้วฝ่ายขายเห็นไหมซึ่งฝ่ายบริหารเขาบอกเลยว่าเจาะจงเลยบริหารของฝ่ายบริหารผู้ชายเนี่ยมีสามคนโอเคนี่ง่ายเลยก็แสดงว่าสามคนอยู่ตรงไหนน้องอยู่ตรงนี้ถือว่าสามคนอ่านโจทย์ต่อเขาบอกว่าฝ่ายผลิตมีแปดคนอันเนี้ยผลิตเนี่ยคือชายบวกหญิงมีแปดคนทีเนี้ยให้น้องเขียนอย่างนี้ว่าแปดคนเนี้ยก็คือรวมกันได้แปดคนคือสองเนี้ยอันเนี้ยบวกกันได้แปดคนโอเคไหมแต่เราไม่รู้เราไม่รู้ว่าอย่างเท่าไหร่ยังไม่รู้ตอนนี้นะครับเขาบอกฝ่ายขายมีเจ็ดคนเหมือนเดิมเจ็ดคนก็คือตรงนี้เห็นไหม แล้วทีนี้โจทย์บอกอะไรต่อนะครับ โจทย์ว่าถ้าฝ่ายผลิตกับฝ่ายขายของผู้หญิงนะมีเท่ากันจำนวนเท่ากัน น้องดูดีนะฝ่ายผลิตกับฝ่ายขายของผู้หญิงก็คือตรงไหนตรงนี้นะฝ่ายผลิตของผู้หญิงเป็น n คนแล้วกันฝ่ายขายของผู้หญิงก็คือเป็น n คนเท่ากันอันเนี้ยเขาบอกว่ามีจำนวนเท่ากันเขียนว่าจำนวนเท่ากันพี่เลยสมมติเป็นอย่างนี้หรือบางคนจะสมมติเป็น x ก็ได้แต่ว่าจำนวนคนพี่ชอบสมมติเป็น n มากกว่า โอเค ทีเนี้ยอันเนี้ยเบาะแสเนี้ยมันบอกอะไรเราน้องค่อยๆคิดนะ คือต้องบอกอย่างงี้น้องว่าถ้าเกิดว่าค่อยๆค่อยๆดูนะถ้าพี่ดูแค่ฝ่ายผลิตนะ ฝ่ายผลิตตรงนี้นะครับ อย่างดูแค่เส้นนี้นะไม่ตรง อ่ะมานี้ น้องน้องตอบพี่หนึ่งว่าตรงเนี้ยน่าจะกี่คน คือถ้าฝ่ายผลิตมีแปดคนใช่ไหมผู้หญิงมี n คนแล้วผู้ชายต้องโดนบังคับว่าต้องมีแปดลบ n ถูกป่ะเพราะอะไรเพราะรวมกันต้องได้เท่าไหร่ ได้แปดถูกป่ะ ทำนองเดียวกันถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยสีเขียวไฮไลท์อย่างงี้ปุ๊บ เอ่อผู้หญิงมี n คนแล้วผู้ชายต้องมีเจ็ดลบ n ถูกป่ะเพราะชายหญิงรวมกันในฝ่ายขายต้องมีแค่เจ็ดคนมีแค่นี้ น้องน่าจะเห็นไอเดียอะไรบางอย่างแล้ว พอเรารู้ผู้ชายในรูปตัวแปรเนี่ยน้องจะต้องรู้เลยว่าเฮ้ยถ้าพี่เอาผู้ชายทั้งหมดทั้งสามฝ่ายรวมกันน้องต้องได้กี่คน อันนี้ต้องว่าผู้ชายใช้สีน้ำเงินแล้วกันจะได้จะได้ไม่ไม่สับสน ถ้าผู้ชายแล้วทั้งหมดอ่ะต้องเป็นกี่คน สิบคนถูกป่ะเพราะผู้ชายมีสิบคนจบเลยแสดงว่าผู้ชายสิบคนเนี่ยก็คือมีฝ่ายบริหารสามคนฝ่ายผลิตแปดลบ n คนฝ่ายขาย เจ็ดลบ n คนเนี่ยน้องแก้สมการหา n ได้จบแล้วเพราะงั้นเนี่ย พี่จะได้ว่าสิบเท่ากับเอ่อเรียกว่าอะไรวะสามบวกแปดบวกเจ็ดเนาะก็เป็นเท่าไหร่ เป็นสิบแปดนะครับลบ สอง n นะครับ พี่ได้ว่า สอง n เป็นแปดหรือว่า n เป็นสี่นั่นเองนะครับ n เป็นสี่ พอ n เป็นสี่น้องจะรู้อะไรอ๋อรู้แล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือผู้หญิงมีสี่คนมีสี่คน แล้วก็เนี่ยก็คือมีสี่ผู้ชายฝ่ายผลิตมีสี่คนฝ่ายขายมีเจ็ดลบสี่ได้สามคนอย่างเงี้ยและตรงนี้ก็จะรู้ต่ออีกว่ามีสองคนเนาะแต่ไม่ได้ใช้โอเคป่ะเอ้ยใช้หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้นะครับอ่ะมาดูกัน พอเรารู้ทุกคนที่ที่เหลือง่ายหมดแล้วนะโจทย์โจทย์ถามอะไรโจทย์ถามความน่าจะเป็นใช่ไหมเหมือนเดิมความน่าเป็นเนี่ยน้องน้องต้องหาอะไรก่อน หา เอ็น เอส ก่อนใครที่ไหนพี่หรือเรียนคอร์สพี่หรือหรือเคยเจอคลิปพี่พี่จะบอกเสมอว่าหา เอ็น เอส ก่อนเพราะถ้า เอ็น เอส น้องยังหาไม่ได้เนี่ยน้องข้ามไปเลย เอ็น อี น้องหาหาไม่ได้อยู่แล้วโอกาสมันยากมากคือ เอ็น เอส มันจะต้องง่ายกว่าอยู่แล้วถูกไหมเพราะงั้นเนี่ยข้ามไปก่อนถ้าเวลาเหลือกลับมาค่อยมาหาต่อทีหลังก็ไม่สาย โอเคนะความน่าจะเป็นก็คือหา เอ็น เอส ก่อนนะ เอ็น เอส เขาบอกว่าข้อนี้น้องทั้งหมดข้อนี้มีกี่คน ยี่สิบคนใช่ปะสุ่มมากี่คนเขาบอกสุ่มพนักงานมาสี่คนแสดงว่าจบเลย เอ็น เอส เท่าไหร่เรามาดูกัน เพราะ เอ็น เอส ข้อนี้นะครับ เอ็น เอส คือมียี่สิบคนเลือกมากี่คนสี่คนก็ยี่สิบเลือกสี่ก็เป็นอ่ายี่สิบคูณสิบเก้าคูณสิบแปดคูณสิบเจ็ดหารสี่แฟก เนาะเป็นแบบนี้อันนี้คืออันนี้คือการคิด n n เลือก r แบบลัดทำอย่างนี้ได้โอเคปะใครที่งงเดี๋ยวลองจดไปนิดนึงนะบางคนอาจจะจำได้พี่อันนี้มันต้องเป็นแบบยี่สิบแฟกส่วนด้วยยี่สิบลบสี่แฟกสี่แฟกอะไรหรือเปล่าคำตอบคือใช่นะแต่ว่าถ้าใครที่อยากรู้วิธีลัดหรือวิธีคิดเร็วๆให้น้องทำอย่างนี้เช่น ถ้าพี่มีเก้าเลือกสามอย่างเงี้ย ให้น้องเริ่มที่เก้าก่อนโอเคป่ะเริ่มที่เก้าแล้วก็คูณแปดคูณเจ็ด คูณติดกันคูณถอยหลังกันสามตัวโดยที่สามตัวเนี้ยมาจากเลขตรงเนี้ยโอเคไหม แล้วหารด้วยสามแฟก เอาใหม่สมมติพี่มีสิบเลือกสี่แล้วกันสิบเลือกสี่ก็ พี่เริ่มต้นที่ตัวข้างบนใช่ป่ะสิบใช่ไหม สิบนะแล้วคูณถอยหลังไปสี่ตัวเห็นไหมก็เป็นสิบ เก้า แปด เจ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ดอย่างเงี้ยอ่ะแล้วหยุดสี่ตัวหยุดละหยุดเรียบร้อยหารด้วยสี่แฟกอย่างเงี้ยอันนี้วิธีที่เร็วเห็นป่ะอันนี้แชร์เป็นเทคนิคเฉยๆนะครับเพราะงั้นก็เป็นแบบนี้ได้ ก็เลยพี่จะเลยได้ว่าอันนี้เลขมันเยอะบางคนโหพี่เลขเยอะต้องคูณไหมคำตอบคือน้องไม่ต้องคูณหรอกเสียเวลานะครับเดี๋ยวมันจะตัดกันสวยงามเองนะครับ สี่แฟกได้ยี่สิบสี่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองมามาดูเล่นๆโชคดีเหลือเกินที่แม่หกตัดได้หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ใช่ไหมโอเคแล้วก็แม่สี่ตัดสี่ ห้า ยี่สิบอีกโอ้โหสวยงามเลย ก็คืออะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะก็คือ เอ็น เอส ก็พี่ขอเขียนเป็นอันเนี้ยห้าคูณสามได้สิบห้านะครับ เอ็น เอส พี่ขอเขียนเป็นสิบห้าคูณสิบเจ็ดคูณสิบเก้าแล้วกันเห็นปะ พี่ขอไม่ตัดเอาค้างมาแค่นี้ละนะ มาดู เอ็น อี ครับน้อง เอ็น อี เกิดอะไรขึ้นนะครับ เอ็น อี นะครับ เอ็น อี เอ็น อี Event นะคือต้องการอะไร เอ็น อี ต้องการเอ่ออะไรวะจำไม่ได้ ฝ่ายผลิตผู้ชายสามคนฝ่ายขายผู้หญิงหนึ่งคนฝ่ายผลิตฝ่ายผลิตมีคน ฝ่ายผลิตไม่ได้ฝ่ายผลิตไม่ใช่มีแปดคนนะน้องเขาบอกเขา request มาว่าฝ่ายผลิตผู้ชายก็ต้องมีสี่คนถูกป่ะเพราะงั้นเนี่ย ฝ่ายผลิตผู้ชายก็คือมีสี่คนเลือกมาสามคนอันนี้เรียกว่า ผลิตนะครับฝ่ายผลิตผู้ชายนะครับแล้วก็คูณกับฝ่ายขายผู้หญิงใช่ไหมฝ่ายขายผู้หญิงอยู่ไหนวะฝ่ายขายฝ่ายขายอยู่นี่ฝ่ายขายอยู่นี่นะฝ่ายขายผู้หญิงมีกี่คนมีสี่คนโอเคไหม ฝ่ายขายผู้หญิงมีสี่คนเลือกมากี่คน เลือกมาแค่คนเดียวเพราะงั้นก็เป็นสี่เลือกหนึ่งโอเคไหม สี่เลือกหนึ่งแสดงว่าน้องดูดีนะ อันนี้คือฝ่ายอะไรวะฝ่ายขายผู้หญิงนะครับฝ่ายขายเพศหญิงก็คือจะมีเอ่ออันนี้เรียกว่าสามกับหนึ่งรวมกันได้สี่คนถูกไหมก็โอเค สี่เลือกสามอันเนี้ยถ้าน้องฝากไปคิดที่บ้านนะได้สี่ สี่ สี่เลือกหนึ่งก็ได้สี่ลองลองคิดดูเป็นสิบหก สิบหกเห็นปะเพราะงั้นจบเลยเห็นปะเรียบร้อยข้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้อ่า พี อี หรือความน่าเป็นนะครับ พี อี นะครับก็คือเอา เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ถูกไหม เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ก็เท่าไหร่ก็ตอบเป็นอ่าสิบหกหารด้วยเท่าไหร่หารด้วยสิบห้าคูณสิบเจ็ดคูณสิบเก้านะครับ เนื่องจากโชคดีมากข้อนี้มันตัดไม่ได้ใช่ไหมก็เป็นสิบหกส่วนอันนี้คือมันค่อนข้างชัดเจนแล้วถ้าเป็นสิบหกเนี่ยก็ต้องเป็นส่วน ตอบตอบข้อข้อห้าน้องฝากไปคิดเองไปคูณเลขเองนะข้อนี้ความยากคือคูณเลขเฉยๆนะครับสิบหกส่วนสี่แปดสี่ห้านะครับถ้าน้องลองไปคูณเลขนะสี่แปดสี่ห้าโอเคไหมอันนี้ฝากไปคูณเองที่บ้านนะครับพี่ไม่คูณนะขี้เกียจขี้เกียจคูณนะครับก็เลยมานี้นะครับ หรือน้องจะประมาณเอาก็ได้คือประมาณเอามันต้องเกินแบบ มันต้องเกินเก้าร้อยอยู่แล้วถูกป่ะเพราะสิบห้าคูณสิบอะไรวะสิบห้า สิบ สิบเจ็ด สิบเก้าเนี่ยมันเกินสิบสามตัวมันก็เกินเกินพันอยู่แล้วถูกป่ะก็เลยตอบข้อนี้ไปนะครับก็ถามว่ายากไหมอ่ะคือ คือตั้งสติก็ไม่ยากแต่ถ้าใครที่ไม่เคยฝึกความน่าเป็นเลยไปทำโจทย์ในข้อนี้มันก็อาจจะยากอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาถูกป่ะดังนั้นฝึกโจทย์ให้เยอะนะครับเนาะฝากไว้ความน่าเป็นของแผ่นหนึ่งปีล่าสุดประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอต่อในคลิปถัดไปนะครับโอเค